ดูนะนี่เราจะพามาดูพวกอาหารทะเลมีพวก กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่นะก็สามร้อย รองลงมาก็สองร้อยหกสิบร้อยกว่าบาทก็มี มีหอยก็โลละห้าสิบบาท ดูนะดูปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย เอ่อแล้วก็ปลาหมึก มี ปูมีปลาหมึกมีทุกไซส์นะแล้วราคาแล้วนี่หนวดหนวดปลาหมึก โลร้อยสามสิบ นี่คือหนวดปลาหมึก มีหนวดเล็กก็มีมีชิ้นใหญ่ก็มีแล้วก็ปลาหมึกกล้วยก็จะมีที่ลอกหนังแล้ว ราคาก็ตามไซส์ของปลาหมึก ปูก็จะมีทุกไซส์ใหญ่หน่อยก็สองร้อย เอ่อนี่ ปลาหมึกที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลอกหนังออก ดูกุ้งนะกุ้งเยอะมากเลย กุ้งมีให้เลือกหลายไซส์เลยนี่เขาเรียกว่ากุ้งแชบ๊วย อืม แต่หอยนางรมที่แกะนี่ถูกกระปุกนึงยี่สิบห้าบาทเองของคลองเตย อืม นี่นะฮะมี มีหลายอย่างเลย อืมปลาหมึกตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย โหนี่ โหนี่ตัวใหญ่เลย โลละสองร้อยก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ ร้อยแปดสิบอืม ปลาทูนี่โลหกสิบบาท หอยแมงภู่นี่ห้าสิบโลสี่สิบสามโลร้อยอย่างเงี้ย โอ้นี่ กุ้งเออ นี่คือร้าน ขายอาหารทะเลโอ้มีทุกไซส์เลยเล็กใหญ่มีหมดเลย อืม ดูนะ ใส่เป็น ตะกร้าตะกร้าไปเลยมีให้เลือกทุกไซส์ทุกอย่าง นี่ที่ของชอบก็คือหอย หอยนางรมหอยนางรมที่แกะแล้วนี่กระปุกหนึ่งยี่สิบห้าบาท อืม ดูนะฮะกุ้งมีหมด ทุกอย่างทุกไซส์หอยแครงช่วงนี้จะแพงโลร้อยกว่าบาท โอ้มีกบด้วยนะฮะกบโลละร้อย ดูนะฮะ โอ้นี่ ปลาดุกไซส์เล็กนะปลาดุกโอ้ตัวเล็ก แล้วก็มีพวก ลูกชิ้นอาหารพวกลูกชิ้น นี่คือคลองเตยอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะมีมาดูเดี๋ยวพวกมาดูพวกปลาหมึกแห้ง โซนขายผัก อืม เรามาดูนี่คือปลาหมึกแห้งนะเป็นโลละโลละโอ้โหโลปลาหมึก อาหารพวกอาหารแห้งพวกปลาหมึกพวกอะไรมีครบหมดเลย นี่เขียงเนื้อ เนื้อของคลองเตยก็ถือว่าถูก จะมีแป้งนมมีอะไรอันนี้เครื่องใน เครื่องใน เออมีเครื่องใน อืม นี่คือบรรยากาศโอ้โหเขียงหมูเขียงเนื้อ ดูแป้งนมนี่เขาเรียกว่านม หากินยากนะอย่างนี้ปกติถ้าตลาดอื่นก็จะไม่ค่อยมีนี่โลละสองร้อย นี่คือบรรยากาศ ดู คนไม่เยอะนะ ธรรมดาคลองเตยนี่เรียกว่า ต้องแน่นตลอดแต่ช่วงนี้ ดูบางตั้งแต่โควิดมา ตั้งแต่ปิดช่วงโควิดแล้วก็ดูคนบางตาหมด ธรรมดาแถวนี้จะเดินนี่จะแทบจะเดินเบียดเสียดกัน ดูนะฮะ อืม อืมพามาดู นี่มีหน้ากากหมูนะฮะโลละหกสิบ หน้ากากหมู โอ้เดี๋ยวพาเจอละปูปูอะไรเนี่ยปู ก็ตัวไม่ใหญ่นะโลสามร้อยปูเขาเรียกปูอะไรไม่รู้ปูปู อืมมีหอยลายโลละร้อยตัวใหญ่มากเลย อืมมีปูยังสดๆอยู่เลยต้องมัดขาพวกนี้เอาไป ผัดและอร่อย นี่ก็ร้านขายเห็ด แล้วก็มาดูพวกนี้ก็คือร้านใหญ่อีกร้านหนึ่งของขาย อาหารทะเลดูสิเรียง ยาวเลยเป็นตะกร้าตะกร้าเป็นกัดเป็นถาด มีให้เลือกหลายไซส์เลย อืมเยอะมาก เรียกว่าถ้ามาคลองเตยนี่ มีครบทุกอย่างให้เลือก ขนมอะไรพวกนี้มีหมดนะขายส่ง ดูบรรยากาศ เสียอย่างเดียวคือช่วงนี้คนไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ดูคนนี่บางตาเลยธรรมดารถลาจะจอดกันติดในแถวนี้ เอออาหารแห้งหอมอะไรพวกนั้นมีหมด ดูบรรยากาศ อืมแล้วก็จะมี ผลไม้มีอะไรนี่คือ โซนอีกโซนหนึ่งโซนนี้ปกติก็ไม่ได้เงียบเหงานะ ช่วงนี้เหงามากเลยเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูตลาดลาวเขาเรียกตลาดลาวของ ของคลองเตยซึ่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ติดถนนพวกนั้นจะขายแต่ของอีสานเท่านั้น อืมดูนะ นี่คือบรรยากาศของตลาดเลยแหละ อ๋อ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปจับจ่ายซื้อของกัน